สวัสดีครับวันนี้มีคลิปบรรยากาศการเข้าค่ายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ ของห้องเรียนพิเศษ มาฝากคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางโรงเรียนศรีรัตนวิทยาครับผมพาลูกๆนักเรียน ไปเข้าค่ายนะครับ ที่แสมสารจังหวัดชลบุรีครับ
ประมาณ 200เมตรนะครับ คาดว่าจะถึงครับ
นี่ครับไปพร้อมกับรถตู้โรงเรียน
ไหนเนาะ
ใกล้ๆจะถึงนะครับเนี่ย รถทัวร์1คันรถตู้โรงเรียน1คันนะครับนี่ครับมาถึงสถานที่พัก ทาง เจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะครับในเรื่องที่พักแล้วก็แนะนำกิจกรรมที่เราจะทำร่วมกันนะครับณค่าย
วันนี้ทาง YWCA
ที่แสมสารนะครับ
นะ ของหนูอยู่ล่างเหมือนกันแต่อยู่นี้เข้าใจนะ
ทางเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าของสถานที่นะครับท่านอาจารย์ประสานแนะนำดีมากนะครับทีมงานก็ ให้ความสนใจเด็กๆนะครับดูแลลูกๆดีมากนะครับพักที่นี่ทานข้าวที่นี่
นะครับนะ
ส่วนกิจกรรมนะครับทำที่นี่และก็ไปที่ ทะเลด้วยนะครับเพราะมีกิจกรรมดำน้ำและก็มีกิจกรรม เก็บตัวอย่างปะการังนะครับนั่นคือกิจกรรมที่เราได้ทำร่วมกันครับ เขาเรียกว่าค่ายวิทยาศาสตร์เชิงอนุรักษ์นะครับ เป็นค่ายที่ เน้นให้ลูกๆนักเรียน ได้ เห็นความสำคัญนะครับของปะการังนะครับร่วมกันอนุรักษ์ปะการัง
ตอนนี้เรามาถึงจุดที่จะซ้อมดำน้ำนะครับ ตอนนี้สมาชิกของเราไปแล้วครับทางโน้น
ไปถึงวันแรกนะครับหลังจากแนะนำแล้วเราก็ไป ดำน้ำกันเลยครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะซ้อมดำน้ำยังไง
เป็นการซ้อม ก่อนจะลงปฏิบัติจริงนะครับซึ่งสถานที่ซ้อมก็คือหาดน้ำใสครับ
โอ้ นี่อยู่ริมทะเลเลยนะครับ
น้ำใสมากครับลูกๆนักเรียนของเราชอบมากเลยครับคุณครูก็ชอบครับ
ชมหน้าลูกๆเราครับเตรียมพร้อมแล้ว
นี่ครับมีการบันทึกภาพนะครับไว้
เดินทางมาไกลครับ 500 กว่ากิโลครับ
เป็นทีมงานเลยนะครับบันทึกภาพรวมภาพหมู่นะครับจากนั้นก็ลง
ตอนนี้กำลังเริ่มฝึกครับผม
ทะเลครับ วิทยากรก็จะฝึก้ให้ดำน้ำนะครับตั้งแต่การใช้อุปกรณ์นะครับการ
โอ คลื่นแรงครับคลื่นแรง นี่ครับทีมงานของเรา
หายใจทางปากนะครับเพราะว่าเวลาลงไปในน้ำเราจะต้องใช้
หัวหน้าการครับหัวหน้าการแบบทุ่มเทมากครับ
สน็อกเกิลเนาะ มีแว่น
ตอนนี้ลูกๆของเราลงไปทางโน้นนะครับ
นะครับ
ไปฝึกดำน้ำ
แว่นตากันน้ำแล้วก็ครอบที่จมูกของเราด้วยนะครับ นี่ครับลูกๆของเราก็ไปยืนเป็นวงกลมวิทยากรก็จะแนะนำแล้วก็
ย้อนแสงนิดนึงครับทางนี้แต่ทางนี้จะชัดเจนกว่า โอ้คลื่นครับคลื่นแรงครับคลื่นแรง
สาธิตนะครับวิธีการใช้เราก็ลองใช้อยู่ที่นั่นเลยครับน้ำเย็นใส สะอาด
นู่นนะครับลูกๆของเราครับตอนนี้สังเกตการอยู่ครับ
มากๆจริงๆครับที่แสมสารครับ ไปเที่ยวแบบครอบครัวก็ยังไปได้นะครับนี่ครับโอ้สดใสนะครับ
ดำน้ำ
วิวทิวทัศน์ก็สวยงามครับ เราจะไปเป็นทีมงานหรือเป็นครอบครัวก็สะดวกครับเพราะว่ามีที่พักเยอะแยะไปหมดเลยครับ สำหรับที่พักที่เราไปพักกันค่อนข้างราคาถูกนะครับเพราะว่าเป็น ทีมนะครับเราไปเป็นทีมในนามโรงเรียนนะครับก็จะมีที่พักที่ไม่แพงนะครับให้เราได้เข้าพัก ซ้อมดำน้ำเสร็จเรียบร้อยรับประทานอาหารเย็นเสร็จครับปุ๊บเราก็เข้ามาฟังบรรยายนะครับ ทางอาจารย์ประสานและทีมงานก็จะแนะนำนะครับในเรื่องของ ปะการังแล้วก็ พวกสัตว์ทะเลต่างๆนะครับแล้วก็การอนุรักษ์การดูแลช่วยเหลือนะครับการปลูกนะครับปัจจุบันนี้การดำเนินการเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์ก็จะแนะนำให้ลูกๆนักเรียนได้รับทราบครับ มีปลาเที่ยวมาสตาร์ฟไว้ด้วยนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก่อนที่จะ ดูตัวจริงนะครับในวัน รุ่งขึ้นนะครับ ตื่นเช้ามาครับเรารับประทานอาหารเช้านะครับ แบบกันเองเลยนะครับเป็นบุฟเฟ่มาแล้วก็ตักมานั่งรับประทานตามอัธยาศัยครับ ลูกๆเราก็ได้คุยกัน อันนี้เป็นส่วนของลูกๆนักเรียนนะครับนั่งรับประทานตามอัธยาศัยครับส่วนของคุณครูครับนี่คุณครูเตรียมชุดพร้อมแล้วก็มีครับพร้อมที่จะลง น้ำเนาะใครที่สะดวกจะดำน้ำนะครับก็เตรียมชุดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ลูกๆเราเตรียมชุดกันเรียบร้อยครับพร้อมที่จะ ลงปฏิบัติในสถานที่จริงซึ่งจะต้องเดินไปประมาณ300เมตรนะครับเป็นทาง ภายในหมู่บ้านนะครับทะลุออกไปยังทะเลครับนี่ครับ
เรากำลังเดินไปนะครับ ประมาณ 300 เมตร
เราจะออกจากที่พักนะครับแล้วก็เดินไปตามถนนนะครับในหมู่บ้าน ประมาณ300เมตรครับถึงสถานที่ที่เราจะไปดำน้ำ
เนินสูงเลย โอ้ย เหนื่อย
วันนี้เราไปร่วมกัน2โรงเรียนด้วยกันนะครับวันนี้
แล้วก็มาถึง
โรงเรียนหนึ่งไปดำน้ำดูปะการังเฉยๆแล้วก็กลับนี่มาถึงแล้วนะครับ
โอ้นั่นปะการังครับ ลูกๆเรากำลังเดินทางมา
แต่ว่าโรงเรียนศรีรัตนวิทยาของเรา
โอ้โห
จะดำน้ำด้วยและก็ทำแลบต่อด้วยนะครับได้ไปแล้วก็ให้คุ้มค่านะครับได้ปฏิบัติได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับลูกๆเราก็จะเห็นว่าทำอย่างไรนะครับ
ตรงโน้นเป็นทะเลนะครับ ด้านนี้เป็นทะเลนั่นเองครับโอ้ นี่ครับทีมงานเรามาแล้วครับ
ริมฝั่งของทะเลเลยนะครับเนี่ยนี่ลูกๆของเราก็เดินทางมาแล้วนะครับ เห็นปุ๊บถ่ายปั๊บครับบรรยากาศมันดีจริงๆนะครับที่ทะเล เห็นปุ๊บก็อยากถ่ายอยากจับโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีครับ บรรยากาศมันได้จริงๆครับ นี่ครับลูกๆของเรา เตรียมอุปกรณ์กันมาพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับเราจะ เดินลงไป ที่ริมฝั่งของทะเลเลยครับ นี่ครับลงบันไดไปนะครับ ลงไปถึงข้างล่างก็จะมีทางเจ้าหน้าที่นะครับ รอเราอยู่เพื่อที่จะ ดำน้ำ ในสถานที่จริงกันนะครับเช้าวันที่2นะครับ เพราะว่าวันแรกเราไปถึง้ช่วงบ่ายนะครับ
โอ พร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยัง โอ้สงสัยกำลังตื่นเต้นครับ
นี่ครับจะลงดำน้ำแล้วครับ ใคร ลงดำน้ำก็ลงครับใครไม่ลงก็รอนั่งเรือ
โอ้ แสดงความพร้อมครับพร้อมมากเลยพร้อมมากเลย
เขาจะมีเรือ ให้ข้ามไปที่แพซึ่งอยู่กลางน้ำครับให้เราได้ชม
น้ำใสจริงๆครับดูครับน้ำใสมากครับ
ปะการังนะครับชมบรรยากาศใต้น้ำผ่าน เขาเรียกว่าเรือกระจกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เรามองเห็น ข้างล่างใสสวยงามมากครับ
เชือกสองมือนะครับ ดีมากครับ ลอยตัวหน้ากากอยู่ในน้ำครับ มองลงไปด้านล่างเลย หน้ากากอยู่ในน้ำนะครับ หน้ากากอยู่ในน้ำขาไม่ต้องตีครับ ยกเชือกขึ้นมา
ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
นี่เป็นการลงดำน้ำปฏิบัติจริงแล้วนะครับทีนี้
โอ้
เราดูกันครับ
เป็นเวลา 2 นาทีนะครับ เริ่มครับ จะจับเวลาก็ต่อเมื่อคนสุดท้ายคว่ำหน้าลงไปนะครับครูฝึกดูหน่อยครับ เข้าไปดูหน่อย คนนี้เงยหน้าอยู่ครับ
ไม่กดเชือกนะลูกนะ
ทดสอบก่อน ผ่านไปแล้วครึ่งนาทีนะครับ ยังมีคนเงยหน้าขึ้นมา มีคนยืนอยู่บ้างนะครับ
พยายามหายใจเข้า
เราแก้ไขเรียบร้อยแล้วคว่ำหน้าลงไปก่อนนะ
สำหรับคนที่ไม่ดำน้ำก็จะลงเรือไปครับ เพื่อที่จะไปอยู่แพกลางทะเลครับ
ผมหรือยังโอ้อยู่ทางนี้
ระหว่างขึ้นเรือไปก็จะเห็นนี่แหละครับ เขาเรียกว่าเรือกระจกเนาะเห็นบรรยากาศใต้ทะเลครับ เห็นปะการังสวยงามน้ำใสมากครับผม
น้ำใสมากครับ
ถ้าปะการังพวกนี้เนี่ยเราจะไม่ทุบไม่ทำลายก็ทิ้งนะครับเราจะปล่อย ถ้าใครเมาก็มองไกลๆเอาก่อนนะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับมองเรือมองเกาะมองเขามองปะการัง
โอ้ยเซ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 
ตอนนี้เรามาถึง แพที่อยู่กลางทะเลกลางน้ำแล้วนะครับ
โอ้ส่องดูลง
ทำให้เราได้เห็นวิวรอบๆครับ ชัดเจนมาก
ใต้นี้เลย
น้ำทะเลใสครับส่องลงไปใต้แพนี่ใสมากเลยครับผม
น้ำใสมากจริงๆ
ต่อไปเราจะกลับขึ้นฝั่งกันแล้วนะครับ เสร็จจากกิจกรรมที่ ดำน้ำแล้วครับ
โอ้เรือมีก็ไม่ขี่เนาะทำไมจึงว่ายน้ำบ่ โอ้ใกล้หมดเลย โอ้ครูการครูการ
ส่วนนี้จะเป็นกิจกรรมหลังจากไปดูสถานที่จริงแล้วนะครับ ลูกๆจะได้มาสรุปครับมาเจออะไรบ้างนะครับ ประมวลผลจากการไปดำน้ำมาครับ เป็นกิจกรรมก่อนนะครับก่อนจะเย็นเนาะพูดง่ายๆนะครับ ก่อนจะเย็นเพราะว่าเราทำกิจกรรมนี้หลังจากเรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จครับ ถือว่าเราพักเที่ยงเรียบร้อยเราก็มาทำกิจกรรมนี้เลยครับ
พบเจอแต่ดีไซน์ เจอ มีแต่ดีไซน์ไม่พบเจออะไร
เจอคาเฟ่ตรงใต้ทะเล
ปะการังดอกไม้อ่ะ
ดอกไม้ทะเล
แล้วนะครับผม ปะการังจาน ฟองน้ำ หอยเปลือก
แต่หนวดหลากสีของมันสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่คนพบเห็นเป็นอย่างมาก ผู้คนนิยมนำปะการังที่
อยู่ในคอลัมน์ไนดาเรีย สี่หอยเล็บ ขอเชิญกลุ่มสาม
อ้าว
นี่คือสองตัวอย่างที่เราเลือกมานะคะ หนึ่งเตากะ ไฟเป็นไฟลัมคอร์ดาต้าค่ะ มีกระดองสวยงาม มันใหญ่แบบ
โอ้ เสียงอะไรนะ
ขึ้นไปบนเรือไหมลูก
ไปซื้อขนมกับแม่มา อ้าว คืออะไรนี่ หลายคน โอ้ โอ้
ถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้นะครับ
ทำก่อน ทำยังไง ทำยังไง ขึ้นมาถึงแล้วต้องทำ ท่านั้นต้องทำ
โย
ไปนอน นอน เอ้ย ไม่ใช่ นอน นอน
มีใครอยากไปสกายวอล์กไหมครับ บรรยากาศดี
เฉียงฝั่งไหน
กว้างขวางน่ากลัวมากเลยครับ อุ้ย ไกลสุดขอบฟ้า บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับ โอ้ย สูงน่ากลัว ตกลงไปนี่ เอ้ย จุ้มๆ เลยครับ
ในตัวที่ว่าพ่นขี้ เวลามันมีขี้นะ หรืออยากให้มี
บ้าไอชิบหายไม่ล้างไม่ออก
กลับจากเรือหลวงจักรีนฤเบศรครับ รับประทานอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อย เราก็มาทำกิจกรรมภาคค่ำครับ ก็คือการ ผ่าตัดครับ โอ้ผ่าตัดปลาหมึก
ไม่โดนเลยโอ้
ลูกๆเราสนุกสนานมากครับ มีการ ส่องกล้องนะครับ ดูปะการังนะครับ ดูองค์ประกอบต่างๆนะครับ แล้วก็มีการ ผ่าตัดปลาฉลามด้วยครับผม
ทำไม
ตาเหลืองอยู่นะ ตามึงเหลือง
เฮ้ยไม่ตรงๆดิไม่เตายังมีไฟอยู่ไหมคะ
เฮ้ยเราไม่แตก
เตามีไฟอยู่ไหมคะ
ผ่าเสร็จแล้วไปย่าง
ไม่ได้เขาไม่ให้เอาของที่เราทำไปกินต่อ
อ้าวอันนี้ไม่ใช่มีในห้องแลบไหมนี่
เออ
ฟังหน่อย
เป็นมีดคัตเตอร์
เออเกี่ยว
เสร็จแล้ว
ก็เหมือนที่เรา เอากบไปกินนั่นแหละไอปีเตอร์
นี่เหรอ
อ่าใช่เอามันเลย
เราเป็นกลุ่มระมัดระวัง
มันเหมือนกลุ่มไหนนะทำกบอันนี้ไหลอ่ะ มีอ่ะอีกปออันนี้ออกหน่อยพลิกด้าน
ต่ออันนี้เอา
เออ
แล้วมึงขำหน้ากูทำไม เฮ้ยอันนี้น่ากิน
ไปลง TikTok เหรอคะ
เอาไปกินดิ ย่างกิน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตีลังกาก่อน
ตีลังกาเอา
ตรงนี้ไม่ได้อัพ
ผ่านี้ก่อนว่าเป็นเพศผู้ไหม
มึงพลิกก่อน
ผิดด้าน
เขาให้เราผ่าสองด้านก่อน
แล้วรู้ได้ไงว่าไหน
หมุนท่อดิหมุนท่อ
ผักหัว
นี่
นี่ ผิดด้านอ่ะผิดหลักมาก
มึงหมุนท่อได้ตรงนี้
ก็ตายแล้วก็ต้องหมุน
ตอนแรกเราต้องเอา
ตอนแรก
แม่งถ้าอันนี้เป็นอาหารนี่กูไม่กินเลยแล้วกูบอก พี่พรอะไรเป็นเม็ดเลย แสดงว่าหิวจริงเชื่อเลย แต่ว่าเขาเคยกินปลาหมึก
เห็นไหม เห็นไหม
อันนี้กี่นาทีตาย
แต่ถ้าว่าหมึกต้องในแบบนี้นั่นใหม่ๆ เร็ว หมึกกำลังไปครับกำลังเป็นเลยลูกมาดูหมึกเร็ว
จักรวาลให้หนูแต่งก่อน
เร็วมาดูสเปิร์มหมึกเร็ว อันนี้ตายแล้ว ยังเห็นไหมลูก
ต่อไปมาดูครีบบ้าง ครีบเริ่มต้นจากครีบอกเป็นไง ครีบอกเป็นไง ใหญ่ไหม ใหญ่เป็นแผ่นบานๆถูกต้องไหม แต่ดูครีบอกของพวกนี้สิ ตัวนี้ครีบอกเป็นไง แหลมๆเล็กๆเรียวๆถูกต้องไหม ใช้หน้าที่ผิดกันเนาะ ตัวนี้ใช้ครีบอกในการประคองตัวเองถูกต้องไหมใช้ในการประคองตัวเอง แต่ตัวนี้ใช้ในการทรงตัวนั่นเองเนาะ นั่นครีบไม่เหมือนกันนะครีบอกหรือว่า pectoral fin นั่นเองนะ ต่อไปครีบหลังอยู่ตรงไหนพี่อานโชว์ครีบหลังหน่อย อันนี้ครีบหลังหรือว่า dorsal fin เนาะ ซึ่ง dorsal fin ของฉลามแต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะ อ่ะ ลองดู นี่คือ dorsal fin ของฉลาม เนี่ยนั่นเองเนาะสังเกต
เช้าวันที่ 3 ครับ เป็นวันสุดท้ายหลังจากรับประทานอาหาร เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปแวะที่ พิพิธภัณฑ์เกาะและทะเลไทยนะครับ ซึ่งมีฐาน การเรียนรู้อยู่ทั้งหมด 5 ฐานนะครับ
หินชนิดใหม่นะครับ
แต่ช่วงเราไปพอดีครับฐานที่ 5 ซึ่งอยู่บนยอดเขาสูงสุดนะครับกำลังปรับปรุง ก็ได้ไปเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ
อันนี้โซน A ของเรานะคะ
แต่ไม่ได้เข้าไปในอาคารนะครับ
ความหลากหลายของทางชีวภาพนั่นเองนะคะ
ถึงเราจะไม่ได้เข้าไปนะครับ แต่ก็ คุ้มค่ามากๆครับ เพราะว่าบรรยากาศบนเขานั้นสวยงามครับ มีสถานที่ ให้เราได้เรียนรู้นะครับ ทั้ง 4 ฐานก็คุ้มค่ามากนะครับ มีสกายวอล์กนะครับ ให้ลูกๆนักเรียนได้ชมวิวด้วยนะครับ ยิ่งขึ้นไปตามบันไดเขาสูงนะครับ ยิ่งเห็นบรรยากาศสวยงามนะครับ มองลงมาเห็นทะเลกว้างมากครับ ชัดเจนคุ้มค่านะครับ สวยมากๆครับ
นะคะเห็ดตากูนะคะ เห็ดถ้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเป็นเห็ดโคนนะคะ แล้วก็สีสันสวย
นี่ครับพยากรณ์
เออตัวจริง
นะคะอย่างนี้ตัวอ่อนนะคะ
ตัวจริง
แล้วก็วรรณทหารนะคะอันนี้
มันแมงจีตองเลยอ่ะไม่เหมือน
นะคะจากศัตรูนั่นเอง
เป็นจะกินมากครับเป็นจะกินสุดเลยครับ
อันนี้ก็จะมีสารฟีโรโมนออกมาทางทวารหนักนั่นเองค่ะ แล้วก็วรรณสืบพันธุ์นะคะเริ่มจากแมงเม่านะคะ เมื่อผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็จะสลัดปีกออกกลายเป็นนางพญาหรือว่าราชากบในรังนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นแมงเม่า
เห็นบรรยากาศ โอ้ย สวยงามครับ อันนั้นเป็นท่าเรือครับที่มองเห็น ท่าเรือที่เอาไว้ให้ข้ามเกาะเพื่อไปดำน้ำครับ เอ้ย เหนื่อยพอสมควรครับ แต่ก็คุ้มค่า อ่ะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปครับ อาคาร 5 บนเขานะครับ ดูครับ เห็นทิวทัศน์สวยงามครับที่แสมสารครับ โอ้โห <laughs> เฮ้ย นี่ครับ โอ้ สูงมากครับตรงนี้ มีที่ให้นั่งพักด้วย มีนกบินผ่าน โอ้ ได้ feel มากเลยครับ ได้ feel มากเลย โอ้ ทางนั้นก็เสียงเรือครับนู่น ดูครับ มีเรือหลายลำเลยครับ
มาแล้ว มาแล้ว ไททานิก ไททานิก
โอ้ย
บนหัวเรือกันที่ไททานิกตัว
นกบินผ่านครับ สวยครับ
แล้วเรา
โอ้ เห็นแต่หางครับ หางออกมาตรงนี้ มันอยู่ในถ้ำหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ โอ้ ตัวมันอยู่ข้างใน เฮ้ย มีแสงขึ้นด้วย โอ้ ซ่อนอยู่ข้างในนี่เลย เดี๋ยวขึ้นไปดู ชั้นบน ตัวมันสูงมากครับ ขึ้นมาจนถึงชั้นบนเลยครับ นี่ โอ้ ออกจากพิพิธภัณฑ์เกาะและทะเลไทยก็มุ่งหน้ากลับศรีสะเกษครับ โรงเรียนศรีรัตนวิทยาทันที แล้วพวกเราก็กลับถึงโรงเรียนอย่างปลอดภัยนะครับ มีคลิปหน้ากิจกรรมดีๆ จะเอามาฝากให้ทุกๆท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ